พี่แม็กมาจีบเด็กในแก๊งเบอร์เกอร์เหรอ
ใครวะ
ผู้หญิงผิวสีอ่ะ เขาบอกว่าคิดว่าเป็นเจ๊แฟงอ่ะ จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเดินออกมาแบบ
มองไม่เห็นอะไรเลย
แล้ว
ไม่มีใครพูดเลยนะ
ไม่มีใครพูดเลยไม่ใช่
ต้องคุยกันดีๆ มองไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
ไม่ได้เหรออะไรอ่ะ คือบางคนอยากจบบางคนอยากเล่นเหรอหรือว่าไง
บางคนอยากเล่นบางคนไม่อยากเล่น
แต่เขาทะเลาะกันแล้วนะตอนนี้
เขาไม่ยอมใช่ไหมสรุป
ไม่แล้วอันนี้คือไงเขาขอเขาคุยใหม่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ สรุปเมื่อกี้ที่เขาทะเลาะกันเองปะ
คุยไม่จบอ่ะ
อ๋อ
ไปคุยกันที่บ้าน
ไม่ไม่เขาเขาเขาเล่นต่อนี่เขาบอกเนี่ยเขาไปแล้วอ่ะ
อ่าอ๋อสรุปเขาเอาต่อใช่ไหม
เขาบอกเขาเอาต่อครับเมื่อกี้
ไล่ดิ
อ้าวตำรวจมายุ่งเลยด้วยเนี่ยฮะ
ไม่รู้ว่าคือคือเฉยไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าไง
โอเค
ก็เฉยถามหลายรอบเมื่อกี้ว่าเขาก็เรียกอยู่
โอ้ยแค่ปากฉลามมันเดียวเองไม่ยอมอีกเออโอเค งั้นก็ทั้งแก๊งละกัน
มันทำยากกับปากฉลามเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโดนก่อน
โอ้ย
เอา
ตำรวจโดนก่อน
ไม่ไม่ไม่ขอแค่อันเดียวไม่ได้งั้นก็ทั้งแก๊งเลยละกัน
มาแล้ว
ใส่โพสได้ไหมอ่ะ
แก๊งเนี่ยน้อง
ใส่วอน
คือแบบมึงอยากดูเป็นนาง
แก๊งนี้แก๊งสุดท้าย
อยากชอบเลย ไปที่ไหน
ผมผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันครับอันนี้
ไปเร็วไปเลเบลไปเลเบลไปดักเลเบลไปเร็ว
Let's go ดีแล้วตามมานะดีแล้วตามมานะ
อีวอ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 
ไงเด็กเหี้ย
สวัสดีครับพี่เซิร์ฟสวัสดี
แมปไม่โหลดอีกแล้วอ่ะ
กูจะบอกเลยเว้ยแจ็คกูไม่เห็นเหี้ยเลย
พวกมาเต็มเลยลุง
เออไปเร็วไปรีบไปรีบไปรีบไปเร็วมันกำลังขับก่ออยู่เร็ว
ไปไปไป
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเร็วเร็ว
ไม่เฉยไปตรง
มาเต็มเลยมาเต็มเลยเร็วมา
ไปเร็ว ยกขาแล้วมั้งเนี่ยเฮียมันกลับไปแล้วไอ้สัตว์ มันไปบ้านมันแล้วมึงว่ามึงว่ามันขา
รถมันออกไปเมื่อกี้ครับลุง
ออกไปเมื่อกี้
เมื่อกี้เราเกิดกับมัน
นั่นน่ะยังไม่ได้ครับถ้าครับใช้เวลาหน่อยเราดักเลเวลเลยไอ้เหี้ยตอนนี้เราได้เปรียบสัตว์ไปซื้อถุงศพมาทุกคนเลยไอ้ศพมาแล้ว
ใครไม่รู้นั่งย่อข้างใน
เดี๋ยวกูดูให้นะ
เดี๋ยวดินั่งแอบอะไรไทย
น่าเดี๋ยวรอเราดักเลเบลครับผมว่าน่าจะยังไม่ได้คราฟเกาะว่าอะไร ตอนนี้ตอนนี้น่ายังไม่ได้คราฟเกาะเว้ยกูว่าพวกมันอะ
ไม่ผมมั่นใจว่าเขาจะทำเก็บใส่ตู้กันพวกเนี้ย
พี่ติมาไวอ่ะ พี่สวัสดีครับ ใครอยู่ข้าววะมีมาม่าสามกระป๋อง
ขอหน่อย
เออมาเดียวขอหน่อย
เยอะสุดๆอ่ะ
เลขสามเก้าครับ
เออครับเกาะใส่ตู้ไว้ก็ดีนะไอ้เหี้ย
เลขสามเก้าครับพี่
ผมไม่มีเหล็กครับขอเหล็กหน่อยได้ไหม ผมมีเงินแดดเลยเงินแดง
เฮ้ยเหี้ยเอาระเบิดไประเบิดบ้านมันดิสัตว์กูใส่เกาะไปแล้วไอ้เหี้ยไป ไประเบิดบ้านแม่งดิ
ผมมีครับ
แม็ก
ว่าไง
ได้ข่าวว่าพี่แม็กมาจีบเด็กในแก๊งเบอร์เกอร์เหรอ
ใครวะ
ผู้หญิงผิวสีอ่ะ เขาบอกว่าคิดว่าเป็นเจ๊แฟงอ่ะจริงหรือเปล่า
ใช่ก็คิดว่าเจ๊แฟงไง
ไม่แล้วแล้วพี่แม็กมาจีบเขาเหรอ
จีบอะไร ไม่ได้จีบจีบอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ใครอ่ะดูด้วยดูหน้าหน่อย
แค่มันเหมือนทรงเจ๊แฟง
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยแก๊งจะแตกแล้วเนี่ย
ไปเร็วไอ้เหี้ย เริ่มจะรีแล้วเร็ว
นิดนึงก็เราต้องไปหาหมออะไรอ่ะ
ตัววินวอล์กเหรอวะ
วินวอล์กไอ้เหี้ยแล้วไม่วิน
กูเห็นกูเห็นเห็นปกติ
เร็วๆเติมนิดเดียวพอไอ้สัตว์
แทงฟรีกูชอบ
อ้าวเหี้ยเอ้ยเติมนิดเดียวพอ ไปเร็ว ไประเบิดบ้านมันแล้วเอามันเลยไปเร็ว บอกทุกคนไปบ้านมัน
อิสคาราบุงกา
โป๊กดิโป๊กดิ ดักแชทอ่ะโป๊กดักแชทหน่อย เอาเลยระเบิดเลย
ปรากฏ
เกมไวนะห่อเปหรือว่าเฮียอะไรก็ได้ธรรมดงธรรมดา เกมไวเลย
ไปนะ
โร
ยาฮูกูนอน
พากิริวอยู่ไหน
เอารถถอยมาเอารถถอยมาระวังระเบิด
เข็นดิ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 กูล็อกไว้แล้วเข็นไปดิเข็นไปดิ
ได้ตามหมายพากิริวนี่มันไม่อยู่เหรอวะ
ผ้าคีริ้วเช็ดตีนอยู่ไหน
รีบฆ่าแล้วห่อเลย รีบฆ่าแล้วห่อมา
ระเบิดปะใครเอาระเบิดบ้าง
มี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 วางให้
ระวังหน่อยระวังอ่าฮะไอ้นี่รู้เยอะไอ้นี่รู้เยอะ
นอนแจ้งแล้วนอนแจ้งแล้วนอนแจ้งแล้ว
เอ้ยใครโคบกูอ่ะข้างใน
ไม่ไหวแล้ว
รอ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 
ระเบิดอ่ะระเบิดอ่ะช้าอีก
ระเบิดไปแล้วพี่ระเบิดไปแล้ว เดี๋ยวไปใน
ให้เชปเปอร์ฮัสเปอร์โคตร
ไฟไม่ถึงไฟไม่ถึง
ไปซ้ายซ้ายประตูซ้าย
เออครบหน่อยนะ
รอก่อนรอก่อนรอ
มึงเห็นไฟไหมเนี่ย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มึงเห็นมึงไม่เห็นไฟเหรอ
กูจะเป็นน้ำมันให้มัน
มึงเข้าไประไประเบิดข้างในบ้านมันก็ได้ไอ้นี่มันล็อกอยู่นี่หว่า ถ้ามึงไม่เห็นไฟมึง
ไอ้ไอ้ไท
ไอ้เหี้ย
เหี้ยคนไฟลุก
ก้าวก้าวขึ้นมาก้าวขึ้นมา
มันทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไงเนี่ย
ว้าวว้าวมาหน้าบ้านทำตัวไม่ถูก
ไฟดับแล้ว
ไฟดับแล้วไปไป
ดับแล้วมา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 
รู้ทำตัวไม่ถูก
เข็นรถออกเข็นรถออก
รถออกเลย
วางกันด้วย กูหลังฮะด้วย
พอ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 
สามเดือนแล้วรีเบิร์ตวีต้า
จังหวะนี้คุณตำรวจคุณตำรวจค่ะเขาบุกบ้านแล้วค่ะ
ฉันโดนบุกบ้าน
ฉันโดนบุกบ้านแล้วค่ะ
ทำตัวไม่ถูกค่ะ
ดีครับพี่
ตัวไหนพี่
ถนน ลบ
ปีนขึ้นเองได้
ข้างบ้านข้างบ้านมาข้างบ้านมา
พวกเราเปล่า
พวกเรา
วางละลุงครับ สนองตัณหาด้วยการวางระเบิดบ้านมัน ปล่อยมัน
ไม่อ๋อมันรอประตูบนเหรอรอประตูบน
เอ้ยล้ม
อ่ะเพื่อน
ลุงยิงนกเอี้ยงล้ม
อยู่ที่พาเจตีนอ่ะ
มันมีสามประตูนะครับลุง
อีกได้
ไม่ประตูนี้เปิดแล้ว
ไม่ข้างบนครับลุงมีประตูข้างบนที่เหมือนบ้านเราอีกชั้นนะครับ
ไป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 
go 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 เอฟ บี ไอ โอ พี ดับ เอฟ บี ไอ โอ พี ดับ
เดี๋ยวต้องไประเบิดประตูบนอีกหนึ่งประตูครับ
เล็ม
ไป
ลองเช็คเลยห้องนอน
ข้างล่างเอาเอาข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีตัวหนึ่งข้างล่างเออเซเตเกเกแทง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 สวยสวยสวยมันไม่กล้าลงมาหรอก
ทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูก
มีป่ะมีระเบิดป่ะมีระเบิด
ตาย
ทำตัวไม่ถูก
เช็คห้องนอนก่อนนะ
เดินโถม
เคลียร์
ต้องวางต้องวางอีกต้องวางต้องวางอีกลูกนึง
ระเบิด
โล่งโล่งโล่ง
ระเบิดไประเบิดไป
ถอยออกมา
เคลียร์
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวมันจะตายมันมันระเบิดมันระเบิดไกลมันระเบิดไกลมันตายแน่นอนมันตายแน่นอน
โซนบนบ้านที่ตายหมด
กระถิ่นขึ้นมา
ชั้นสองเคลียร์
คนเดียวพอ
ข้างล่างถอยมาหน่อยเดี๋ยวระเบิด
คุณก็เดินอยู่
หลบหลบจากบริเวณประตูบ้านด่วน
ตัวไม่ถูกมาเดินตาม
ใจหมดไอ้
เอาใครนอน
ระวังระเบิดนะพี่ตรงนั้นพี่
พี่เทพี่หลงคนนอน
ชั้นสองเคลียร์ชั้นล่างเคลียร์
ดูดูดูมันนอนไอ้ห่านี่มันนอนเหมือนเนียนอะดูดูดู
ติดแล้ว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 
ระวังระเบิด
ไอ้ห่านี่มันนอนเนี่ย
Juckkuu ไทเลต
ดูมันนอนเนี่ย
มันโดดออก มันโดดออก
มันโดดออก
ตำรวจครับใช่ครับโดนบุกรุกครับ
มันโดดออกแน่
น่า
ครับตำรวจครับ
ตำรวจครับ
ตำรวจครับแล้ว
เอาเลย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 เอาได้เอาได้เอาได้
หล่นมาหล่นหล่นหล่น
หล่นหล่นหล่นมาตัวนึงข้างบ้านข้างบ้าน
ตัวนึงตัวนึง
ห่อมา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 
ห่อเลย
ห่อมาห่อมาเอาตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวก็ได้
อย่าแยกกัน
เอาเลยเอาเลย
เร็ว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 
เดี๋ยวขอให้
ศพเดียวศพเดียวพอศพเดียวพอศพเดียวพอ
เอาไปก่อน
ไอ้จุกฆ่ามัน
เอาศพเดียวมาศพเดียวมา
เชี่ยเลยนะจะตาย
ไปห่อมาเอาถุงมา
ฝั่งนี้ไง
ฆ่ามันให้ตายแล้วห่อมันมา
ห่อมาห่อมาเอาขึ้นรถกูข้างบนถอยมาข้างบนลงมาข้างบนลงมาได้ศพแล้วข้างบนลงมา
ลงมาออกมาออกมา
ได้ศพยังได้ศพยัง
คอมอนคอมอนคอมอน
คอมอนคอมอน
ไปเร็ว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 ไปหยอยออกมาไปหยอยไปหยอยออกมา
ได้เยี่ยงปืนมาได้เยี่ยงปืนได้เยี่ยงปืนไปวันนี้เหลือที่
กิ่งมากิ่งมากิ่งเอา
หยอยโดนมา
กูโดนยิงเพื่อน
หยอยโดนมาไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยสวย ขอเพื่อน สวยเพื่อนออกเพื่อนออก
ออกมาเร็ว
ไอ้มันออกมาเก้ามันดิมันออกมาเก้ามันดิ
เขาเรียกว่าเป็นเหยื่อล่อพวกมึงอ่ะ
เนี่ยพี่พี่คือ
ออกมา
ตัวแจ็ค
ไอ้ยังไม่ทัน
เอาได้นะ
เอามัน เออแล้วเข้าเราหรือเปล่า
หลังบ้านหลังบ้านหลัง
ข้างนอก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 ต้องเล่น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 น้องมา
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เล่นสกปรกมึงอ่ะ
บวกบวกบวก
เอาดิ
ไอ้ตรงบอสตายโดนยิงวะเนี่ยเอ้าใครยิงกูเนี่ย
ลงมามาลงมา
ขยะหล่นขยะหล่นสวย
ตายตายไปตายโง่
ตรงบอสอยู่ตรงนี้ตรงบอสอยู่ตรงนี้ตรงบอสไอ้ตรงบอส
ไอ้ไอ้นี่กูไอ้สัตว์
ไอ้ไทยไทย
เฮ้ยโหแม่งยิง
เฮ้ยตำรวจมึงยิงพวกมันบ้างดิเฮีย
โอ้ไม่ยิงมันเลยอ่ะตำรวจ
แม่งยิงซะไอ้นี่โอ้ย
ยิงเป็นลูกเลี้ยงเลยมึง
ยิงกูไม่หยุดอ่ะ
ไอ้วงไอ้วอลไม่ต้องตั้ง
หยุดด้วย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 
ยังไม่ทันจะแทงจัดเชิงเลย
กูเข้าไปกูกลัวโดนระยำหยุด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 
โดนตำรวจยิงไม่พัก
ตำรวจ
โอ้โหกูถาม
เอายืนนิ่งเลยครับเนี่ย
แม่งยิงไม่เอาทรงเลยสัตว์
เอา
ก่อนสับไปก่อนเพื่อนสับไปสับไปสับไป
สวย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 
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงล้มไม่เลิกมึงก็ยังมาหน้าไปแทงอ่ะไอ้เหี้ยมึงล้มไม่เลิกเลยนะเว้ย
ไม่ใช่ดิมันจริงมันจริงให้เขาต่อยด้วยเนี่ยประเด็นเนี่ยวิ่งออกก็วิ่งออกไม่ได้เนี่ย
โอ้โห
พอกูตายก็บอกไปเลเวลเขาอีก
สก๊อตอ่ะ
ตำรวจมีคนห่ออยู่ในบ้านในบ้านมีห่อหนึ่งมีห่อหนึ่ง
มีห่อ
มีห่อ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 หนึ่ง
ไม่ใช่บ้านไทยนะแต่เป็นศพคน
ใช่มาช่วยคนมาช่วยคน
เป็นศพเลยครับมาช่วยคน
ผมมาช่วยเพื่อนผมอ่ะ
ฮัลโหลมันมีคนห่ออยู่ในบ้านนะตำรวจตำรวจบุกดิจะยิงทำไมอ่ะไปบุกดิ
ตำรวจครับตำรวจครับอยู่ในบ้านครับ
กล้วยกล้วย
มีจริงจะโม้ทำไมอ่ะ
ไอ้กล้วยกล้วยมานี่กล้วย
โอ้ยเขาจะแทงเพื่อนผมอยู่เลยเห็นเปล่า
แจ็คเดี๋ยวเพิ่ง
ลุกขึ้นมาไอ้กัดลุกลุกขึ้นมา
ตำรวจในบ้านนะครับ
ผมไม่หยุดเลยครับ
ครับผมลุงมันโอ้โห
ในบ้านมีคนอุ้มอ่ะเดาไงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นเคสแล้วเห็น
เข้าไปเอาดิเข้าไปเอาสิ
เดี๋ยวรอกำลังตำรวจก่อนลุง
เนี่ยผมช่วยได้นะ
ช่วยได้ครับช่วยได้
ให้มันเข้าช่วยในบ้านเขาไม่ได้ครับมันเป็นพื้นที่บ้านเขา
โดนยิง
เอาเอา
คุณตำรวจครับช่วยผมด้วย
คิดอะไรไม่ออกแต่คิดถึงตลอดนะโอ้ย
ผมยอมแล้วคุณตำรวจ
ไอ้เลือดไม่เต็มไปนอนไปเอา ดี เอ็กซ์ มาใช้เอาที่ตู้เลย
ลุงเอาออกไปอีกเคส
Cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me get out มาเล่นที่ว่าที่กูจะ